Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you might still be in that place. If you're trying to get out, just follow me. I'll get you there.
You can try and read my lyrics off of this paper before I lay 'em, but you won't take the sting out these words before I say 'em. 'Cause ain't no way I'ma let you stop me from causing mayhem. When I say I'ma do something, I do it. I don't give a damn what you think.
เอาครับ เฮ้ย โอ้ โหรองเท้าเขียวนี่
I'm doing this for me, so fuck the world, feed it beans.
ลงก่อนเลยเหรอเดี๋ยวแรง
It's gassed up if it thinks it's stopping me.
หมดอีกนะ
I'ma be what I set out to be, without a doubt, undoubtedly.
เอาได้มงเรียบร้อยเลยครับโอ้ 1-0ครับ
And all those who look down on me, I'm tearing down your balcony.
แ KTG ขึ้น นำ
No ifs, ands, or buts, don't try to ask him why, how can he?
ก่อน นี่ครับแม่ น้องเรียกมาเป็น พี่ไม่ได้ครับเอา
From infinite down to the last relapse album, he's still shitting, whether he's on salary, paid hourly, until he bows out or he shits his bowels out of him.
เรียบร้อยเลยครับ โอ้ อบอลเทพ แม่คืนนี้กูน่าจะตี 3 อีกกันเนี่ย
Whichever comes first, for better or worse.
หัว ตามมาแล้วเรียบร้อย เลยครับ
He's married to the game, like a fuck you for Christmas.
โอ้ 3-0ครับ
His gift is a curse. Forget the earth, he's got the urge to pull his dick from the dirt and fuck the whole universe.
ยกเข้ามา ประชา ยิงหาย เลยครับ โอ้ 4-0ครับโอ้โหอะไรกันครับนี่
I'm
ลูกอะไรพวกเนี้ยฟรีคิกเนี่ยเรามีเป้าหมายจะเปิดให้เพื่อนแม่นๆอย่างเงี้ยแล้วแปรโอ้โหไล่มาแล้วครับเจษฎากรครับออกไปเล่นหักเข้ามาแล้วก็ยิงครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับ KTG เป็นฝ่ายชนะไปครับไม่เอาเลิกเอาชัยก่อนถึงบอล FA ครับ
Letting you know that you're not alone. Holla if you feel like you've been down the same
เล่นกันให้มันสนุกเพื่อนจะได้เล่นสนุกไปด้วยยิงทักทายก่อนเลยครับลูกนี้นี่ยันได้ยิงมาบ้างครับติดเอกราชมงเอ้ามงตั้งให้เขาทำไมเอกราชโอ้โห เองและเอกราชให้มาทางขวา พันลิต 1-2 เอกราช เอกราชไหลพันลิตแล้วก็ไปเข้ามาแปรเรียบร้อยครับ 1-1 ครับ มานิดนึง นิดนึง อย่าหลุดมือจิ้มเรียบร้อยครับพาราดอน 2-1 ครับโอ้โห ราคาแข่งขันครับแล้วก็เป็น อย่าคิดนะครับวันนี้นี่เก็บ3 แต้มไปได้ครับชนะไป2-1ครับ ธนาครับแหมลองก่อนเลยธนา สวยเอาแล้วบอลมาเข้าหลุดมาเลยครับลูกนี้ยิงหายดิครับ วุฒิชัยอีกแล้วครับบอล หลุดมาเรียบร้อยเลยครับโอ้ยิงสวย2-0ครับสวยครับมาได้ดีธนา 1-2 มาแล้วก็เจ้าเทกจิ้มเรียบร้อยครับ 3-0 เลยครับ วีรชัยพาวิน โดนแย่งกลับมาแล้วก็ไล่มาแล้ว 1-3 ครับนี่ครับ วิยาเกตครับ ไหลกลับมาได้ยิงเรียบร้อยเลยครับอนุชาครับแม่ วีรชัยครับ ยิงเลยเรียบร้อยครับเอาแล้วครับมาเหมือนกันครับ2-4เดลต้าแม่ไม่มีเซนเตอร์เนี่ยเดี๋ยวไม่มีเซนเตอร์เดี๋ยวเด้ครับโอ้ยธนา หักเข้ามาข้างในปาดเรียบร้อยเนี่ยมีคนนี้อยู่ยังไงก็ยังอยู่ครับเดลต้า2 นาที2เรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้ยวิรชัยลูกเก่งเขาเลยนะครับลูกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับอย่าเดลต้าครับชนะไป5-4ครับสุดมันทีเดียวครับ
I'm innocent in my head, like a baby bone dead. Destination heaven. Sitting politic with passengers from 9/11. The Lord's blessings leave me lyrically inclined. Shit, I ain't even got to try to shine. Guards and seamstress that tailor fitted my pain.
ไหลมาสวยแล้วก็เรียบร้อยครับลูกอย่างนี้โอ้ยครบเครื่องไอเอาแล้วพรเทพ เจ้าปืนรออยู่โอ้โห โล่งๆมา
Lines knowing the source of quoted.
เอาลูกนี้ปืนเจ้าปืนรอทีนึงแปะเบาๆ2-1ครับโอ้
As I talked out, does that make me a quitter? In this white
เจ้าปืนยิงเรียบร้อยไหมครับโอ้3-1ครับมา หน้าแล้วครับ ยิงหายเลยครับโอ้ใครครับนี่นะครับเอาแล้วปืนยิงเรียบร้อยครับโอ้ย5-1ครับเอาแล้วครับแล้วก็สงกรานต์น่าจะมีทีมมีจองโต๊ะป่าไม่รู้อย่างจริง อ้าว ปิดนี่ เรียบร้อยครับเจ้าปืนขึ้นนำดาวซันโวไปแล้วครับโอ้ยเลยมาลูกนี้ได้ยิงเรียบร้อยครับโอ้ยเอาแล้วครับมา แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับชนะไปครับเท่าไหร่ครับ8-1ครับโอ้ยแมตช์ออฟเดอะแมตช์เป็น